พูดถึงเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในค่ำคืนวันนี้กันหน่อยนะครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเกมเลกที่สองนะครับเดี๋ยวเราจะได้ทราบกันนะครับในค่ำคืนวันนี้ทีมที่จะผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายอีก สอง ทีมนะครับจะมีทีมไหนกันบ้างนะครับตอนนี้ที่ไปยืนรออยู่แล้วนะครับก็มีเสือใต้ครับบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็เปแอสเชนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้นะครับทีมอย่างมาดริดนะครับทีมอย่างแมนซิตี้จะเข้ารอบต่อไปตามนัดหรือเปล่านะครับไปดูที่เกมคู่แรกก่อนดีกว่านะครับเกมที่เอติฮัดสเตเดียมนะครับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้วันนี้เปิดบ้านนะครับเจอทีมอย่างโคเปเกนนะครับสำหรับทีมอย่างแมนซิตี้นะครับสิบเก้า นัดหลังสุดลงเล่นทุกรายการครับฟอร์มการเล่นโคตรสุดยอดครับชนะคู่แข่งไป สิบเจ็ด นัดเสมอไป สอง ไม่แพ้เลยแม้แต่เกมเดียวนะครับฟอร์มการเล่นนะครับกลับเข้าสู่ช่วงเข้าเบรกอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็สถิตินะครับในการลงเล่นที่เอติฮัดสเตเดียมครับแปดนัดหลังสุดในบ้านตัวเองครับชนะคู่แข่งไป เจ็ด นัดแล้วก็เสมอไป หนึ่ง ไม่แพ้เลยนะครับฟอร์มการเล่นดีมากเกมนัดล่าสุดครับชนะแมนยูไป สาม ประตูต่อหนึ่งก็ชนิดที่แบบว่าชนะแมนยูแบบสบายๆนะครับบุกเข้าใส่อยู่ฝั่งเดียวครับวันนี้นะครับตัวหลักๆของแมนซิตี้นะครับก็อยู่ครบเลยนะครับเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับเควินเดอร์บรอยมีจูเลียนอาวาเลสครับ ปีกซ้ายวันนี้นะครับจะใช้เป็นทางออสการ์บ๊อบนะครับปีกขวาเป็นฟิลโฟเดนแล้วก็มิดฟิลด์แดนกลางครับเป็นโรดรีส่วนเกมรับนะครับมีนาธานอาเก้นะครับมีรูเบนดีอาร์สจอห์นสโตนครับคลายวอลเกอร์ผู้รักษาประตูจะเป็นทางเอแดสันนะครับนี่ก็จะเป็นชุดหลักๆของแมนซิตี้วันนี้นะครับเจอทีมอย่างโคเปเกนซึ่งเข้าไปดูผลงานครับช่วงหลังฟอร์มการเล่นก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับห้านัดหลังสุดชนะไปสามแล้วก็แพ้ไปสองส่วนสถิติการออกไปเยือนห้าเกมหลังสุดครับชนะได้เพียงแค่สองนัดเท่านั้นนะครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองย้อนกลับไปดูครับ head to head คู่นี้เจอมานะครับห้าเกมหลังสุดปรากฏว่าแมนซิตี้ไม่แพ้กับโคเปเกนเลยนะครับแล้วย้อนกลับไปเกมคู่นี้นะครับเจอนัดแรกที่บ้านของโคเปเกนปรากฏว่าแมนซิตี้บุกชนะ สามหนึ่ง แล้วก็เกมวันนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเหนือกว่าหมดนะครับแมนซิตี้ยิงไม่คมกันซะเองเลยครับเลยชนะแค่ สามหนึ่ง นะครับถ้าเกิดคมๆหน่อยนะครับก็น่าจะมีการถล่มมากกว่าสามประตูขึ้นไปอย่างแน่นอนครับจริงอยู่นะครับ ในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับแมนซิตี้ก็จะมีโปรแกรมที่จะต้องเจอลิเวอร์พูลนะครับแต่ก็เชื่อว่าอย่างไรก็ตามนะครับในเกมนัดนี้ด้วยชื่อชั้นด้วยวิธีการเล่นด้วยทุกสิ่งทุกอย่างครับแมนซิตี้มันเหนือกว่าโคเปเกนแบบหลายช่วงตัวนะครับดังนั้นเกมนี้ครับแมนซิตี้เล่นในบ้านไม่น่าจะมีปัญหานะครับผมว่าแมนซิตี้เกมนี้จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่จะถล่มใส่ทีมอย่างโคเปเกนจะชนะมากกว่าสามประตูขึ้นไปนะครับก็เชื่อว่าในรอบแปดทีมสุดท้ายจะมีแมนซิตี้เข้าไปอย่างแน่นอนแหละครับ มาถึงคู่ที่สองในค่ำคืนวันนี้นะครับ ในเวลาตีสามตรงนะครับเรอัลมาดริดนะครับทีมแชมป์รายการนี้มากที่สุด สิบสี่ สมัยนะครับเปิดเบอร์นาบิวรับการเยือนทีมอย่าง อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับสำหรับทีมอย่างมาดริดครับผลงานในช่วงหลังนะครับเก้านัดหลังสุดชนะไปหกเสมอไปสามก็ถือเป็นทีมที่แพ้ยากมาตรฐานที่สูงอยู่แล้วนะครับสถิติในการเล่นที่เบอร์นาบิวนะครับยี่สิบหกนัดหลังสุดนี้ถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับชนะคู่แข่งไปยี่สิบสองเกมเสมอไปสี่ไม่แพ้เลยแม้แต่เกมเดียวนะครับแข็งแกร่งสุดๆวันนี้นำทัพโดยวินิซิอุสครับโรดิโก้ จูดเบลลิงแฮมจะเป็นสามประสานในเกมรุก มิดฟิลด์แดนกลางนะครับก็มีลูก้าโมดิชครับโทนี่โครสเฟเดวาเวเดเกมรับมีฟรานกาเซียครับรูดิเกอร์ชัวเมนี่แล้วก็คาบาคาวผู้รักษาประตูเป็นอังเดรรูนินนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่มาดริดก็ตัวผู้เล่นหลักๆลงกันได้หมดแหละครับวันนี้เปิดบ้านเจอทีมอย่าง อาร์ บี ไลซิกห้านัดหลังสุดลงเล่นครับฟอร์มการเล่นกลางๆนะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองสถิติในการออกไปเยือนครับห้าเกมหลังสุดชนะคู่แข่งเกมเดียวเท่านั้นนะครับฟอร์มแบบนี้ยากเลยครับที่จะเอาอะไรไปหยุดทีมอย่างเรอัลมาดริดครับซึ่งมาดริดเกมนี้ได้เล่นในบ้านด้วยนะครับผู้เล่นตัวหลักๆนี่ก็กำลังอยู่ในช่วงท็อปฟอร์มครับจูดเบลลิงแฮมวีนิซิอุสโรดิโก้นะครับโทนี่โครสอะไรพวกนี้ครับก็เชื่อว่าเกมนี้ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับมาดริดนะครับเล่นในบ้านเชื่อว่าชนะแน่แล้วก็มีโอกาสที่จะยิงมากกว่าสองลูกขึ้นไปนะครับโดยช่วงหลัง อาร์ บี ไลซิกผลงานไม่ค่อยดีนะครับดังนั้นครับ จึงมีความมั่นใจมากๆในวันนี้นะครับว่า รอบแปดทีมสุดท้ายนะครับทีมอย่างแมนซิตี้ทีมอย่างเรอัลมาดริดจะผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายอย่างแน่นอนนะครับก็ต้องมาตามลุ้นกันนะครับว่าวันนี้ทีมอย่างแมนซิตี้ทีมอย่างมาดริดจะชนะได้กันกี่ประตูครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเกมสองคู่นี้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับคิดว่าแมนซิตี้กับมาดริดจะชนะเยอะไหมคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายนะครับขอขอบคุณน้ำมันเอเมอรัลนะครับรวมสิ่งดีๆไว้ในขวดเดียวกันก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับน้ำมันเอเมอรัลครับ